โอเคกับผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ map อะไรครับผม
ผมไม่รู้เหมือนกันแบบนี้มีชื่อว่า
Bewildered.
เอาตามนั้นแล้วกันนะชื่อนั้นนะโอเคไหม
อ่า
แล้วไอ้ข้างๆเรานี่เป็นใครวะนั่น
ชื่อ ชื่อนั้นแหละ
เห็นมีน้อง
อ่า
ก็อยากจะบอกนะว่ามีน้องๆคนหนึ่งแนะนำเรามาใช่ไหมพี
บีเวน
เห็นน้องบอกว่าแบบนี้มันน่ากลัวมากเลยพี่ก็เลยพาน้องกรที่เป็นคนกลัวผีมาด้วยไงล่ะ
ไม่ขนาดนั้นแค่ชื่อกู
ใช่ไหมกรมึงกลัวผีใช่ไหมกร
กูนะกูเหมือนคนกลัวผีมากอะ
จริงป่ะกลัวผีมากปะ
กลัวแมงมุมมากกว่าเพื่อน
โอเคจำไว้นะทุกคนจำไว้นะมันกลัวแมงมุม กูขอโทษ
เกลียดมึงอะ
ตาย
หลังจากครั้งคลิปที่แล้วใช่ไหมพี่เรารู้สึกว่ามีคนดูเราเยอะมากใช่ไหมแต่คนติดตามเราน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นคนที่เป็น 90% ตรงนั้นนะอย่าลืมไปกดด้วยล่ะกดติดตามเราด้วยนะจะได้มีคลิปใหม่ๆไงล่ะมาไม่พูดเยอะแล้วน้องใช่ไหมน้องพีดูซิว่าแบบนี้จะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียวไปกันเลยวู้ฮู้ ฮิตเคแอนิเมชัน
เฮีย
โคตรสวยเอ้าไอ้เฮียกอนกูยังไม่เข้า map เลยอ่ะ
แล้ว
ต้องนูบค่ะเฮ้ยอะไรวะ มึงจะซูมทำไม เอาเฮียน้องกรแม่งแบบคือเข้ามาแล้วนะ อะไรกด G เพื่อเปิดอะไรวะ
เช็ดเค
อ๋อเฮ้ยระบบดีอยู่
นี่นั่น
ดีสุดเฮ้ยของดีอยู่แบบดีอยู่
เช็ดเค
เฮียอะไรเนี่ย
นี่มันเกมต่อสู้ในตำนาน
วิ
เฮีย
Epic Anime Battle
สำรวจเดี๋ยวสำรวจก่อนสำรวจอันนี้อะไรโอเพนได้อะกูเชี่ยพี่
ก่อน
กิดเค ดู
เช็ดเค
ก่อน
นี่ดิว้า
ก่อน
ฮะ
Epic Anime Battle
เช็ดเค
เปิดทีวีเปิดไม่ได้อะไรอะอะไร if funny how
มีการกดตรงไหนได้วะเมื่อกี้กูเห็นอยู่
อะไรวะอย่าบอกนะว่าไปเอ้ย เนี่ยกูต้องเปิด ดูดิมันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียววะ
เช็ดเคสวยอยู่
อะไรอะ กูหิว
I'm so hungry กูหิวจังเลย
แล้วกูต้องลงไปด้านล่างเพื่อไปหาอะไรแดก
ล็อก
ใหญ่จังวะเฮีย
ก็ตกเดี๋ยวกูได้ยินเสียงน้ำ
เปิดได้
เมื่อกี้อะไรวะคนที่อะไรไปหิวข้าวกลางคืนไว้สัตว์
ก็เหมือนกูอะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่แค่มึงก่อน
อุ้ยพี่เด็ดเข้จิตรกร
เช็ดเค
อะไรวะเปิดไม่ได้
ทำไมภาพตรงนี้มันคุ้นๆว่าเหมือนกูเคยดูเรื่องอะไรบางอย่าง
นี่ Captain America
ว่า
อเมริกานู่นน่ะ ในวอตอีฟอ่ะ
กูว่า เราต้องไปเลย
นั่นอ่ะ
กูว่าเราต้องไปด้านหน้าแล้วอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ก้อน
อ้าวกูเชื่อว่ามันให้แอบว้าว
ไม่ได้แอบไม่ได้แอบ
ว้าวดูดิว้าว
ก้อนกลับ ให้ตายก็แอบไม่ได้เพื่อนถ้ามันจะปิดช้าขนาดนี้
อืม
ตากล้องกูนำไปก่อน
แล้วก็นำแม่มึงไงไอ้สัส ไอ้สัตว์เอ้ยด้านล่างเดี๋ยว
ปืน
มึงเห็นอะไรนั่นไหมรู้สึกประตูมันแง้มว่ะบี
นั่นอะไรนะ
ประตูแง้ม
ประตูบ้านเราไม่สนิทเหรอ
กูว่าไม่เกี่ยวกูว่าต้องมีคนเข้าบ้านเรา
นั่นมันอะไร ตู้เสื้อผ้า
กูว่าด้านหน้าไม่ดีแน่เลย
และประเด็นคือวิ่งไม่ได้
ใช่มันวิ่งไม่ได้ น้องกรณ์ไปเลยหน่วยกล้าตายสควอตอัลฟา
ทำไมมึงยังไม่ แม่
อะไร
แม่ใจเย็นก่อน
อะไรวะ
ไปนอน
เอามัมเอาเฮียมัมทะลุ
แม่ผมขอโทษผมแค่จะหาอะไรกิน
อะไรอะ อะไรวะ
กลับไปนอน
แม่กูหิว กลับไปนอนเดี๋ยวนี้ Object
เอา
เอ้าอะไรวะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรอะ What is that เหตุเกิดก่อนหน้านี้หรือว่าอะไรวะ
Forest เหรอ ให้ดูไปก่อนดูไปก่อน
โอเค เหมือนแบบว่าเหมือนเรามาแคมปิ้งหรือเปล่า
ว่า
อะไร Welcome to Drywood
เดี๋ยว
อ๋อ
Forest
นั่นไงกูว่าแล้วเรามาแคมป์เรามาแคมปิ้งใช่ไหม
กูว่าไม่
ก็มัน Drywood Forest อะก็น่าจะมาแคมป์มั้ง
หรือเปล่า
น่าจะมาแคมป์
นิสัยกูโคตรเหี้ย ไม่มันมาหาข้าวแดกเพื่อน
อ่ะ
ฮะ
ข้าวแดกนี่
มึงข้าวแดกเหรอมึงหาข้าวแดกเลยตอนนี้
นั่นไข่
Hey who are you
ก่อนมึงเห็นเสื้อกูเป็นเสื้ออะไร
เบ้าหนึ่งใจเย็น
เฮ้ทำไมอะไร โอเลเกต
ไม่หากุญแจเหรอ
นี่
ห้องน้ำเหรอ
Find the key จะทำดี
อ่า
เขียนจะ
right arrows to
ลองหาในถังขยะ
bedroom
เออ คือเฝ้า
เอ่อ
โชคดีหาคีย์ให้เจอละ บ๊ายบาย
ว่ากุญแจในห้องน้ำนี่มันเฮียกัน
คิสครู
ว้าวห้องน้ำโคตรสวย
ป้า ป้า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 
ขอให้โชคดีกับการหากุญแจ
อิ ปรูปรู
เกลียดห้องน้ำสุดสุด
โอเค
ทำไมกูได้ยินเสียงแมลง
ทำไมเขาไม่ทำความสะอาดห้องน้ำ
กูจะไปรู้เขาไหมมึงลองไปถามเขาดูดิว่าทำไมไม่ทำความสะอาด
การ มีห้องน้ำอีกด้านหนึ่งอะ
เขาบอกว่าให้หาคีย์ในบาธรูมเฮ้ย
นั่นไง
ระเบิดเหรอ
อิเปปรูรับ ปาปะปาปะปะ
พี่มันต้องหาขวาน
สกิเปปรูรับ ปาปะปาปะ
ซึ่งหน้าเอาได้มาแล้วเหรอ
ใช่เดินไปหลังห้องน้ำก็เจอแล้ว
แล้วเขาบอกให้ไปไหนน่าจะเปิดนี้ป่ะพี่
อิเปปร
น่าไงกูว่าละอันนี้แน่ๆ
ู ครับ
เปิดดิพี่ มึงมีกุญแจ
และ ไอ้มันไม่ใช่กุญแจนี้มันเขียนว่า B กุญแจห้องน้ำเหรออย่าบอกว่าเปิด
ใช่กูว่าตรงนั้น
ไหน ใช่วะ
ใช่
กูได้ยินเสียงแมงวัน นี่
ปาปะปาปะปะ
โอ้ย
เหม็นมาก
อีปิดูปะปะ ปะระปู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 
อ๋อมึงจะแย่งกันเปิดปิดทำไมเนี่ย
เหี้ยอะไร
มึงทำเพื่อ ไอ้
พิธีกรไอ้สัตว์
ไม่ใช่กู
อ่ะกูเปิดละ What the fuck เดี๋ยว
เดี๋ยว ครับ ครับ นายทำอะไรที่นี่โอ้
นายมานี่ ได้ไงโอเคไป
โอ้ my god
แล้วเกตสกิปเปรูรับ ปาปะปาปะปะ
เอาล่ะเปิดประตูโอเป็น
เนี่ย
กูว่าเกมนี้มันน่าจะไม่มี
ตอนแรก
jump scare หรอกเชื่อกูดิ
เฮ้ย
กูเชื่อมึง
เราแค่มาหาอะไรกิน
ใช่ มาหาอะไรกินนี่คือมึงต้องเข้าป่าเลยเหรอวะไอ้เหี้ยมึงเปิดตู้เย็นบ้านมึงก็ได้ตู้เย็นน่ะตู้เย็นน่ะพี่
ในป่าเนี่ยแหละ นายรู้จักสิ่งมีชีวิตเอ้ยนายรู้จักสิ่งของที่เรียกว่าตู้เย็นไหม
ทำไม
ใช่ไปเปิดตู้เย็นแล้วหาอะไรกินซะเข้าป่าทำไมสกิปเปรู
เดี๋ยวกูว่าเรามาผิดทาง
ปาปาปา
ว่าถูก
นั่นไงกูว่ากูบอกแล้วทางที่มีไฟเยอะๆก็ไม่ไปเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
อีปี
โอ้แสงสีฟ้ารับไม่ได้
ปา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 
นั่นเรามาทำอะไรที่นี่วะ
ไม่รู้
ไหนดูซิ
ทาง
อุ้ยเจ้า what the
โอ้สไลด์ลงไปเลย
มึงสไลด์หนอนลงไปเลยเหรอวะ
กูไม่เห็นนะ
แย่จัง
กูเห็น
สกิปปีปูปรับ ปาปะปาปะปะ
มึงกูอยากรู้จริงๆนะมึงหิวแล้วมึงมาป่าเพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงมาป่าเพื่ออะไร
กูว่าเราไม่ได้หิวอะ
มึงกูถามจริงมึงหิวอ่ะมึงแบบ ไอ้เหี้ย
ปี
กูเข้าใจนะว่ามึงหิวอ่ะไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เปิดตู้เย็นบ้านมึงวะ
อะไร
ไหนวะ
ควันอะไร
ไหนวะ
คิด
กูไม่เห็น
พี่เป
เพราะกูไม่ได้ใส่ออป
What the fuck
อ๋อรองเท้าบูทไอ้เหี้ยกูตกใจรองเท้าบูทเหรอเนี่ย
มึงต้องปา ทำไมต้องปารองเท้าใส่กูอะเต็มหน้าเลยนะมันเจ็บนะลูก
โคตรแย่เลยสัตว์ไอ้เหี้ยรองเท้าบูทมีไม่ใส่มึงโยนใส่โอ้
มันเจ็บนะรู้ไหม
เออ ไอ้สัตว์
สกีปูรับ
ฮัลโหลบอย
อ่าปะปะ
อืม
อ่า
ไอ้เหี้ยเอาจริงดิคือให้กูเดินป่าแบบนั้นเหรอ
ปะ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 
แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ย
โอ้
โอ้ลำธาร
โอ้เดี๋ยวนะ
จุดมุ่งหมายไม่กูอยากรู้จุดมุ่งหมายเขาให้เราเดินไปไหน เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเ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 วกูเห็นอะไร
เที่ยว
ใต้น้ำ
ไม่กูเห็นอะไรแบบกูเลยเดินมา
ใช่
ไม่มีนี่หว่า
เมื่อกี้มันกูเห็นอะไรบ้างอ๋อนี่ไงนี่ไง อะไรอะ
อะไร
water อ๋อ ไปไม่ได้พี่
อ๋อ ต้องมีเบ็ดตกปลาก่อน
ใช่
ตอนเลยแล้ว
เออ
นะ
สกีปีปูปะ
ภาษี
ปะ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 
โอ้คุยยาวมาก
ปั่นไฟหรือไงวะเนี่ย
ฉันคิดว่าจะต้อง open อ๋อ ก็อารมณ์ก็คือกูต้องอารมณ์แบบว่าต้องซ่อมไฟอะไรนี้ไหม
กูว่างั้น
มึงลองกด A กด A ไม่ก็ดี จอมันจะสั่น
ใช่ไหม ก็ม
ในคัสัซี
นสั่นอยู่แล้วมันสั่นอยู่แล้ว
ก่อนดูชุดกูสิ
เอ้
นี่อันนี้ก็เครื่องปั่นเอ้ยเอาไปไม่ได้เบอร์
วิ
สกีปีกูเปิดอยู่นะ
เสียงอะไรวะ เอามึงเปิดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ นี่เปิด
เปิดเลย
เปิดแล้วแล้วไงต่อ
อ๋อถ้าเปิดแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็น่าจะต้องเปิดอ้าวไม่ใช่เออเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ก่อนดูเสื้อกูสิ
อืม ใช่เสื้อมึงสวยมาก
อะไรกด F อ๋อเพื่อเปิดไฟฉายโอเค
มันคือ
โอ้ว้าวแสงสีฟ้าแสบตา
ก่อนทอทเคย
หยุด
ทอทเคย
หา
พี่เสด็จ
หา ว่าเราเดินอีกไกลแน่เลย
อีกไม่นานเกมน่าจะให้กูวิ่ง
สกีปีปูปะ
โค้ด E เพื่อ push มัน
ปะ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  ทำไมไม่ขยับ ไป
อ๋อหรือว่าให้ดันไปด้วย
ได้
กลัวใหม่
กดพร้อมๆกันกดต้องช่วยกันกดต้องช่วยกันกดต้องช่วยกันกด กดอีกกดอีกช่วยกดอีก
ไปเลย
พุชมัน
จะจูบหน้ากันแล้วเนี่ย
โอเคได้ละ
ให้ดันไปให้สุดต้องดันให้ไปให้สุดเกะกะ
ไม่ต้องสูด
ดันไปเลยก่อนดันไปเรื่อย
เออดันเลยดันเลย
ที่อะไรเนี่ย
เอากด
ผมคุยแล้วใช่ไหม
โคอยู่ไหนอะ
เว้ย
ๆที่
โทรศัพท์ดิ
ป้าป้า
มึงกดโทรศัพท์ดิมึงแคปไว้ไอ้คนที่มีโทรศัพท์มึงแคปเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้เปิดโทรศัพท์
เว้ย กูจำทางไว้หนึ่ง ตรงไปตันหมด ตรงไปแล้วก็ล็อกแรกเราวิ่งแล้วก็ตรงไปอีก แล้วก็ยาว
เข้าล็อกสองอะไร
เอาล็อกสองแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆจนสุดทางแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคตามทางไปเรื่อยแล้วเลี้ยวขวา โอเค
เลี้ยวขวาไปล็อกซ้ายแล้วตรงไปแล้วล็อกซ้ายเออได้อยู่
กูภาวนาว่าอย่ามีผี
สกิปปีปูปรับ
มึงต้องฝึกความจำรูปภาพ
ปา ปา
มึงรอกูด้วยก็ดีนะ
มึงช้าไง
มันวิ่งไม่
พนักงานบอก
โคตรเยอะ
มึงต้องดึงภาพออกจากหัวก่อน
ใช่ใช่แล้วก็ตรงไปมันจะมีทาง
เดี๋ยวมึงนิ่งเงียบก่อนอยู่นี่นี่ อยู่นิ่งอยู่นิ่ง ได้ยินเสียงอะไรเหมือนกูไหม
ไม่
อะไรก็ไม่รู้เดินกึกกักกึกกักเนี่ย
ที่ ก็เสียงตีเราแหละ
ใช่อยู่
แล้วก็เดินไปซ้าย
ใช่เสียง สกีปีปูปรับ
จากนั้นก็เดินไปทางนี้
ปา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 
เดินกระจายกระจายกันหน่อยเวลาตายจะได้ไม่ตายหมู่
แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เจอ
เจอกูเดินเดินกระจายกระจายกันหน่อยจะได้ไม่ต้องตายหมู่
ทางไหน
ไปทางไหน
ตรงไปตรงไปเรื่อยๆ
<chuckles>
ตรงยาว เชื่อกูเชื่อกู เวลาเดินเดินห่างๆกันหน่อยจะได้ไม่ต้องตายหมู่
ได้ตายหมู่ดีแล้ว
เอา เฮียตัน
ที่ทาง
ผิดทางนะฮะ
กูว่าต้องมีทางออกฉุกเฉิน
ปูปรับ
ก็ถูกแล้วนี่หว่า
ปา ปาปา
ต้องไปซ้ายเลย
เออ
รอกูด้วยก็ดีนะ
น่าจะทางนี้แหละ
รอกูด้วย
ช้าชิบหาย
สกีปีปูปรับ
เนี่ยนี่แหละทางออก ใช่ไหมใช่
สกีปีปูปา ปาปาปู
เรียบร้อย
ไม่เห็นมีผีเลยนี่หว่า
เราต้องรีบไป เออไม่มีผีเอ็นแหละ ว้า โอ้โหที่ไหนอีกเนี่ย
สกีปีปูปรับ
นี่คือเดินมาหาของกินจนทะลุเขาวงกตแล้ว
เดี๋ยวมันให้เราเดินไปฝั่งนู้นพี มึงไปฝั่งนั้นทำไม
ไป เผื่อมีอะไรสกีปีปูปรับ
ว่าพวกกูติดถ้ำว่า เอาแล้วนะฮะ
เออ
นี่คือกูเดินมาหาของกิน
ใช่หาของกิน
เหรอ
ไม่เชิงเช้าเกือบเช้า
ใช่ ใช่มึงหาของกินยังไงวะไอ้สัส มึงหาของกินแต่ว่าอันนี้คือหาของกินใช่ไหมหาของกินยังไงคือมาไกลแท้
ข้างนอกนี่คือ แสงสว่าง
เหี้ย แต่ มึงดูป่าดิแม่งแบบเพื่อชิบหาย
สกิปปี้ดู
เพราะว่าเกมเนี้ยมันไม่มีผีหรอกน่าจะให้เดินป่าเฉย
มึงแน่ใจ
ๆใช่กูว่างั้น
เดินป่าเฉยๆ
ปกเกม
โปรเกมมันฟ้องก่อนว่าต้องมีผี
เนี่ยดูดิ
เออ
สกีบีดูปั๊บปั๊บ
ทางตรงอย่างเงี้ยทางตรงเนี้ยไม่มีหรอก
อ่าฮะไม่มีแน่นอนอ่าฮะ ดูสิ กูว่าให้กูเดานะกูว่าเหมือนเรากำลังเดินไปสักที่หนึ่ง แต่กูไม่รู้ว่าที่ไหนโรงเรียนใกล้เฮียแล้ว
โรงเรียนเหรอ
โรงเรียนอะไรมันจะอยู่ลึกขนาด
มึงคิดสภาพนะโรงเรียนอยู่ในป่ามึงคิดสภาพนักเรียนมาทีนะกูว่ามันนักเรียนหลงตายพอดีอ่ะ
หลง
ใช่กูว่างั้น
ไอ้สัตว์
กู
อีเส้นไหนสายใย เส้นแห่งสายใยเอาไม่ใช่
เออมันคืออะไรไม่รู้
เขตห่วง
อะไรวะ
อ๋อ
ห้ามเหรอ
ป้ายเขตห่วงห้ามไอ้ป้ายเขตนี่วะอันตรายวะ
ใช่
ใช่ไหมห
หรือว่าเชือก
่วงห้ามวะนั่นไงเฮียพื้นที่ตำรวจ
เอาบ้านตอนต้นเกมดีกว่า
บ้านกูเหรอ
ไม่บ้านตอนต้นเกม
เอ๊ะ นั่นบ้านเรา
หึ บ้านเราเหรอ
บ้านเราหรือ
บ้านเรา เอา
แล้วมึงจะ
เอาจะเปิดหรือจะปิด
กูขอโทษเดี๋ยวกูเปิดให้ อ่ะ
เออ
บ้านเราไม่ใช่เหรอวะอ่ะบ้านกูนั่นมันบ้านกูจริงๆเหรอ
โอม บ้าน
ก็บ้านเรานี่หว่าไอ้เหี้ยทำไมบ้านเรามันอยู่ไกลอย่างวะ
ใช่ มึงเอาบ้านมาทำเหี้ยแบบนี้บ้านมึงมีเขาวงกตด้วยเลย
นี่ครับ
บ้านมีระบบความรักษาความปลอดภัยด้วย
เดี๋ยว
ว้าว
ว้าวบ้านกูมีลิฟต์ด้วยเพิ่งรู้นะฮะ
บ้านกูแม่งน้ำท่วมด้วยสัส
ไอ้สัสนี่บ้านกูหรือเหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะเรียกลิฟต์ก่อน
ดูเป็นไรมาวะ
R E Open
อ่ะกูเรียกลิฟต์แล้ว
สกีบีดูปับปับ ปาปะปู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 
เอา
ไอเด็ก เยอะจังวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เออ
What มันคือ
เออ
ลาตู
โอเค
ใช่กูรู้มันคือปาตู แล้วยังไง
และคือแหลกมาก
<laughs> เจียนี่บ้านกูหรืออะไรเนี่ยทำไมมันเป็นเขาวงกตวะ
บ้านใหญ่มาก
ๆว้าว กูว่านี่ไม่ใช่บ้านอ่ะคฤหาสน์
ปับปับ
แต่สภาพบ้านเราดูไม่เป็นคฤหาสน์เลยนะก่อน
ปับปับ จะเป็นโคตรคฤหาสน์ต่างหากไง
triple คฤหาสน์ไอ้สัส
มีไฟฉายด้วย
ใช่
มีการถือไฟฉาย
เดี๋ยวตอนแรกบอกให้กูกด F กด F เปิดไฟอ่ะมันต่างกันยังไงวะพี่มึงลองสาธยายดิกด F เพื่อเปิด flashlight อ่ะไอ้ที่นี่ก็เปิดไฟฉายกันมันต่างกันยังไง
โอ้แหลกมากๆกูมอง
สว่างขึ้นนิด
สว่างคูณสองไง
พื้นแล้ว
สว่างคูณสองงั้นนะ
What
What the ฮะ
What the
มึงกวนตีนกูเหรอ
บ้านที่สามารถเลื่อนกำแพงได้เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านธรรมดา
เพราะมันคือ
ประตูแดงอ่ะเปิดได้ป่าวะเปิดได้
ว่าคราวนี้เริ่มมีผีแล้วกูรู้สึก
ประตูแดง
ฉันรู้สึกแบบนั้น
กูก็คิดว่างั้น
มีเหี้ยเลย
ฉันรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มมีผีแล้ว
กูคิดว่าประตูแดง
เฮ้ยวิ่งได้วิ่งได้ไอสัตว์กูรู้แล้วมี stamina วิ่งแบบนี้โอ้โหใช่เลยไอสัตว์
ปิว
เอามึงปิดทำไม
จะปิดทำเหี้ยอะไร
ไอสัตว์เอาไว้จู้ไอ้โง่ ไอ้ขี้นี่อย่าหาปิดนะไอสัตว์มันเอาไว้จู้
ใช่ แค่ประตูแดงเปิดได้แค่ประตูแดง
เสียง
ได้แล้วแหละเปิดได้แค่ประตูแดง
นี่เสียงคนวิ่งไหม
กูได้ยินเสียงคนวิ่ง
ผี
ไม่รู้ปับปับ
ไม่คนวิ่ง
ปับปับปูปูปู
เอาผีไปไหนแล้ววะ เปิดประตู Open the door เข้าไปปึ๊บ กูอยากเห็นผีแบบมันอยู่ไหนวะ
เดินเดินไปกลางกลางแจ้งดิ
ไม่ใช่สัส
ตอนไปลงไปบ้าง
ไหนวะ
มึงได้ยินเสียงตีนปะ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมันไปไหน
ไปบ้างดิ ไม่ไฟค่อยๆหาย ได้ไฟค่อยๆหาย
นี่เสียงฟังเสียงมันก่อนอยู่ส่วนไหนโอ้โหโอ้โหโคตรมันเริ่มเลยสัส
เหี้ยเนี่ย What the fuck
ต้องการจับมือคุณ
เสียง
Okay, it's childish Gambino, homegirl twerking like the Nasdaq. Move white girls like there's coke up my ass crack. Move black girls, cause man, fuck it, I'll do either. I love pussy, I love bitches, do that shit be running Peter in Adidas with some short shorts. B-O-O all over me. My green is where it's supposed to be. Your green is in my grocery. This Asian dude, I stole his girl, and now he got that Kochi beef. My dick is like an accent mark. It's all about the over E. Pop like a parked car. I sound weird like a pickle with a hard R. Fly like the logo on my cousin's 440. Eating Oreos like these white girls that blow me. Vodka for my ladies, whiskey for a grown man. Hanging in the islands looking for a girl like Toe Jam. I made the beat retarded, so I'm calling it a slow
เดี๋ยวกูรอซ้อนมึงนะถ้ามึงพลาดอ่ะ อุ้ยเฮีย ยังรอดกูยังรอด
เฮีย
Jam. Butcher and I know it, man. Kill beat, go ham. These rappers are afraid of him, 'cause I'm a beast, bitch, girl. Invaders and Gambino is a
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
วิ่งยาวนะ
เอาพี่ไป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 
วิ่งยาวนะ
อย่าติดห้ามติดห้ามติดไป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  โอ้ย กว่าจะผ่านในเวน
รีบ
พี่ดิรีบ
เป็น
รีบจูเมน อะไรวะ นี่อะไรอ่ะบ้านตัวเองอีกแล้ว
กระตุกโอ้โห
มันล็อกไอสัตว์ ล็อก เนี่ยแล้วกูปิงมาก
เจบอง
ตกมาก
ล็อก
โอ้โห
แม่งล็อกกูทุกอันเลยเออลูกเดี๋ยวเมื่อกี้ลูกเฮ้ยโฟงไปปิดได้ เปิด
และคือแคบมาก
มันล็อกหมดเลย
แคบมาก
อ้อพิงไปไหนอ๋อ
ๆวัด
อีกแล้วเหรอ สีแดงนี่น่าจะเป็นจุดพักว่ะพี่
ต้องหาไม่แยกคือ artifact
สามอาร์ติแฟก
ครบสาม
กูต้องหา3อัน
แล้วก็มาใส่ตรงเนี่ยเห็นปะ
โอเค
แล้วถึงจะเปิดทางออก เนี่ยปะ
แม่ฮะ
อยากกลับบ้าน
แม่ฮะ
<laughs> แล้วเราอยู่ไหนอะ
เราขวาทางตัน
หลบดิก่อนหลบก่อนหลบ
ซ้ายขวา
หลบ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  หลบ เดี๋ยวกูขอจำทางไปนึงมันใช้ยังไงมันไปยังไงวะขอดูก่อนไอพี่มึงรีบจังวะ
กูลอง ให้กูลองดูว่ามีผีมีห้องให้พักมีอะไรหรือเปล่า
ชื่อไอพีหายไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวต้องออกเอ้าพิมพ์ได้แล้วเหรอ
ไม่มาดูจุดพัก
เอามีจุดพักไหมอ่ะ
ไม่มี ของกดงง
กูภาวนาว่าอย่ามีผี
อันนี้ไง
ขอจำมันนึงนะ
เนี่ยอะไร
เฮ้ย
ตั้ง
กูได้ยินเสียง
เดี๋ยว
แล้วประเด็นกูไม่ใช่คนที่จำเก่งด้วย
แป๊บหนึ่งกูได้ของมาแล้ว
เอ้ากูมาเจอแท่นนะพี่
แค่นะ
ใช่
เอ้ยรอกูมีของอยู่ไหนกลับมารับก่อน
กูภาวนาว่าอย่ามีผีนะภาวนาว่าอย่ามีผี
กลับมารับกูก่อน
มึงอยู่ไหนอะ
เราจะเห็นชื่อ
ทางเริ่มต้นอ๋อนี่
นี่
อันไหนไปเอามาจากอันตรงไหนโอ้โห เอาได้2อันเหรอ
What
ไม่มีอันเดียว
โอเคอะไรกันนึงต้อง
ของกูคือในแมป ขวามือ
แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ ก็ ได้อีกอันหนึ่ง
เก็บเลย
เอาไปที่เดิม
เฮ้ย
กูภาวนาว่าอย่ามีผีเลย ฉันขอร้อง
เพื่อน stamina กูหมด
ใช่
เหลืออันสุดท้าย
อันสุดท้ายอยู่ขอบแมป
ขอบแมปขอบแมปฝั่งไหน
ฝั่งซ้าย แป๊บนึงนะ
ฝั่งที่กูเคยมา
ไม่ตรงไปตรงไปตรงไป
บีไปแล้วนะ อ๋อแปลว่า
ไป
เราให้กำลังใจพวกนายอยู่
นี่
มึงทำเหี้ยอะไรบ้างหรือเปล่าก่อนทำไมกูเหมือนกูทำไก่พีสองคนวะ นี่
เราเป็นตัว support เพื่อน
ภาวนาอย่ามีผีเลย เราเป็นคนดีอะ เด็กลูกนึงอะกลับไปกลับไปกลับไป
ดีดี แล้วหาทางออกเลย
แม่งเอ้ย มึงมาเวเดียวกันปะเนี่ย เหี้ยเสียงเราเดินคือแบบตึ๊ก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 ไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียงหอบเลยประเด็น
เรียบร้อยเสร็จแล้ว ครบ ต่อไปทางออก ใช่
แป๊บนึง
ตรง ไอพีมอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
มีอยู่แป๊บนึงรอตามนี้
โอเคแล้วก็ นี่ ก็ทางออกนี่ไง
เยซู
กูโคตรเก่ง
เอเซ
เฮ้คืออ๋อเรียบร้อยจบ
อ่ะ In of chapter 1 ฮะ
ฮะ
จบแล้วเหรอ
เออ
ทำไมมันจบไปไหนดูซิมี in credit ไหมอ๋อมี ยังไงวะ จบแล้วอ่ะ
หนึ่งสิบ
นี่บ้านกูหรือเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ อะไรอ่ะ
รู้สู้ออกมาอยู่
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะโอเคก็จบไปแต่
ไม่รู้ ล่ะวันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับ Map The Welder ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องยูตะด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้มากครับ
ขอบคุณครับที่ปิดคลิปให้กูนะจ๊ะเอาเป็นว่าไม่พูดอะไรเยอะแล้วตามนั้นเลยแล้วกันไปแล้วจ้าวู้ฮู้
頑張れ頑張れ先輩。頑張れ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 先輩。頑張れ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 先輩。頑張れ頑張れ頑張れ。